เสือก็คือเนื้อเสือร้องไห้นี่เองก็จะหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำหัน่นเลยนี่นะครับมันเ็าเยอะมากก็อย่าหั่นชิ้นใหญ่นะครับเดี๋ยวก็เหนียวเกินชิ้นพอดีคำอะ่ะปึ๊บพับป๊บพ,บพับแบบนี้นี่นี่<ๆ>เนื้อเสือร้องไห้เขามันเยอะนะครับเอาไปคั่วในกระทะไม่ต้องใส่น้ำมัน เนี่ยัวพร้อมกับน้นพริกแกงเผ็ดเอาไปเลยโอเคควด้วยไฟป,ปันป่นนี่ใทยแบบว่าเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันจากเนื้อเนี่ยแหละครับนี่เราไม่ต้องใส่น้ำมันควให้หอมพอหอมปุ๊บก็เนื้อสุกเลยี่แบบนี้เนี่ยเนี่ยนะครับหมูก็ ไม่ใช่เนื้อเริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่น้ำปลรราใช้น้ำปลรราตามบัวขาวนะครับลังไปโอเคอเนี่ยแราวคนทีได้แบบกลมกๆนะหอมมากหอมมากเสร็จแล้วก็จะใส่สมุนไพรนะครับมาเริ่มเลยนี่อะไรพริกไทยตะไคร้ พริกจี้ฟ้าเขียวใบมะกรูดพริกแดงทอดกระชายโอ้โหปลากันเทียบเลยหมดปลาอันนี้เป็นถั่วฝักยาวนี่หมดปลาน้ำแห้งจำน้ำโอเค ตอนนี้เราปรุงกันแค่น้ำปลา้าอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนอืมเนื้อนุ่ม,มก็จะถัดเค็มด้วยความหวานจากน้ำตาลอืมรสชาติเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับต่อไปก็ใบกระเพรา เสือเนี่ยหลงป่าเลยนะครับแบบนี้เนี่ยเฮียอืมหอมมากเลยนะครับไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยน้ำปลาน้ำตาลเสือหลงป่าพร้อมกุตรับประทานแล้วครับนี่นะครับเนื้อเสือร้องไห้เอามาผัดสมุนไพรแบบนี้นี่เอง เสือลงป่าขึ้นโตพร้อมรับประทานแล้วครับโ,โหแซบอยู่มัดยังเอายังเหรอเอาเอากินก่อนอืมโหจงมันเนี่ยนุ่มนวีน้อืมอยากจะให้เผ็ดแบบถึงเครื่องนี่ต้องแบบทิไต้อ,อ่อนนะครับเน่แล้วก็ พีกแห้งด้วยโอ้โหพี่แห้งนี่คือเอาไปทอดแล้วนะครับสีเขาจะสดใสแบบนี้ไปครับคำโตโต้ไปครับไปครับ